โอ้โหกระบะซิ่งแดงนะผมนะฮะไปแข่งกับพี่เปล่าไอ้หนูนี่นี่เหยียบโชว์เหยียบโชว์ นี่เอ้ยจืดจืดจืด เอาแล้วก็สวัสดีวัยรุ่น Roblox ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่นนะครับผม map รถบ้านเรานะฮะวันนี้ภารกิจของเราคือมาเล่นนะครับผมนะฮะรถเคอรี่คันนี้นี่เองนะครับผมนะฮะ ก็เนี่ยจะพาแบบว่าไปวิ่งส่งของนั่นเองนะครับผมนะฮะ <laughs> นี่ ก็แบบนี้ก็มีรถใหม่มาเยอะนะครับผมอัปเกรดนะฮะนี่ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่คนมาเล่นแบบว่าเยอะพอสมควรนะเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกระบะซิ่งอันนี้ดู ดูไฟลุกเลยทุกคนนะฮะโอ้โหไฟแลบนะกระบะไฟแลบนั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถนะครับนี่เป็น Isuzu D-Max นะครับผมนะเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรงเปิดได้นะครับผมนะฮะ ภายในก็เดิมๆไม่มีอะไรครับผมนะฮะ เป็นตอนเดียวนะครับผม ก็คอกอ่าตู้ทึบเคอรี่นั่นเองนะทุกคนนะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปวิ่งกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวก็เอ่ออันดับแรกเราจะปิดฝาท้ายก่อนนะ <laughs> ลืมลืมลืมนะเดี๋ยวของหล่นนะเอ้ยเฮ้ยปิดไม่ได้วะ กดตรงไหนวะเนี่ย อุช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  เฮ้ยฝาท้ายปิดไงอะ No. งานงอกแล้วทุกคนมันไม่มีที่กดให้กดอะ เออ โอเคเดี๋ยวผมซื้อรถใหม่นะฮะเพราะว่ามันฝาท้ายปิดไม่ได้นะ นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว บักบักบักทุกคนอือหือ โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยถอยมาไม่ดูคนเลยลูกพี่เออนะ <laughs> นี่ ผมพาไปซิ่งนะผมนะวิ่งส่งของนะผมนะเคอรี่คันนี้แรงๆเลยทุกคนนะฮะ นี่ผมจะเบิ้ลให้ดูแล้วกันนะครับผมนะฮะ นี่เบิ้ลตัดเบิ้ลตัดด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวลูกค้ารอนะฮะ นี่โอ้โห พี่ส้มพี่ส้มแดงแป๊ดเลยนะคนนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหกล้อตกคลองทุกคนดูอือหือ <laughs> หกล้อตกคลองเลย สิบล้อสิบล้อพูดผิด คันนี้อะไรกระบะอือกระบะชนกล้วยนะ <laughs> โอ้โห วันนี้อุบัติเหตุเกิดเยอะนะฮะ อือหือว่าไงสิบล้อคันนี้จะลงสนามแข่งแล้วทุกคนโอ้โห หลบก่อนหลบพี่เดี๋ยวผมจะไปส่งงานก่อนเฮ้ยโอ้โห อือหือไต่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 ระดับไปทุกคนจึงเฮ้ยตกน้ำตกน้ำโอ้ my god โอ้ช่วยด้วยโอ้ยตกน้ำไปแล้วงานงอกเลยทุกคน <laughs> โอ้ยบิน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  เออเว้ย อะไรมาเนี่ย โอเค โอ้โหงานงอกเลยทุกคนตกน้ำซะงั้นนะฮะ เฮ้ยรถอะไรมั่วไปหมดเลย เราไปส่งงานครับผมวันนี้ เย้ มีรถขวางทางรถขวางทางนะฮะหลบน้อยหลบน้อยตึ้งโอ้โหกระบะซิ่งชนไปแล้วนะฮะ ชนรถสไลด์นะฮะเดี๋ยวก็โดนลากขึ้นรถนะฮะทุกคน ไปไปหืม เอ้เจ้าของบ้านยืนรอแล้วทุกคน เฮ้ย มาส่งของลูกพี่มาส่งของครับผม นี่สั่งอะไรมาเอาเอาจัดไปจัดไปเนี่ยอ่ะ จ่ายตังค์หรือยังเอ่ยจ่ายแล้วจ่ายแล้วไปต่อฮะ <laughs> เออ
Okay.
เจ้าของยืนดักรอหน้านี่เลยนะทุกคนนะหน้าบ้านเลยนะฮะโอ้โห ผมไม่ได้ของนั่นเองไง นี่มุมมองภายในนะฮะ ไปเราไปซิ่งต่อ เอา หมู่บ้านนี้สุดนะครับผมลาดยางไม่ถึงนะฮะ <laughs> กลับกลับเออลาดยางไม่ถึงนั่นเอง เฮ้ย วิ่งต่อวิ่งต่อ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งทุกคน นี่ โอ้โหกระบะซิ่งแดงนะผมนะฮะไปแข่งกับพี่เปล่าไอ้หนูนี่ นี่เหยียบโชว์เหยียบโชว์ นี่เอ้ยจืดจืดจืด อย่าแจ๋วกับเคอรี่นะเคอรี่แบบวิ่งแรงแซงทางตรงนะฮะ <laughs> เฮ้ยสิบล้อปัดหน้าอืมอืม จืกอ่าอีกบ้านหลังหนึ่งหลังหนึ่งทุกคน เออเออโอ้โห รถลืมเบรก เออ รถลืมเบรก เออ โอเคครับผมอันนี้มันของหนักนะเดี๋ยวเราลงไปส่งหน้าบ้านเลยนะฮะ นี่ เจ้ย เราก็แรงเกินเหยียบในพุ่งเลยทุกคนนะฮะ เราพุ่งตกคลองแล้วกันนะ โอเคลงลงลง วางไว้เลยวางเลยของครับผมนี่ เปิดท้ายไม่ได้ โอเคส่งเรียบร้อยนะฮะไปต่อไปต่อ เออ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะทุกคนนะเอ้ยสิบล้อตกคลองอีกแล้วทุกคนดู แหมอุบัติเหตุเยอะฮะผมรถสไลด์กำลังมารถสไลด์กำลังมานะ <laughs> เออ เอ้ย ไอ้หมู่บ้านนี่บ้านหลังหนึ่งฮะติดติดกันเลยนะฮะ ไม่ไกลไม่ไกล นี่ อันนี้ก็ จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยนะฮะ เข้าไปให้ถึงบ้านหน่อยเออให้ได้ถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวบ้านยังไม่มีที่มีแต่ที่จอดรถนะ แน่นอนจริงนะ อย่างเท่เลย บ้านเดียวบ้านเดียวนะฮะ เอาไว้จอดรถนะฮะ โอเคฮัลโหลฮัลโหลส่งของลูกพี่เออนะฮะด่วนๆเลยนะครับผมไม่มีคนอยู่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมวางไว้หน้าบ้านแล้วกันลูกพี่เนาะเออไปต่อนะ นี่ เออบ้านเขาก็มีประตูรั้วแบบว่าเพื่ออะไรกันมั้ง <laughs> สุดแล้วทุกคนถอยเลยถอย เออ โอเค ของหมดนะฮะกลับฐานก่อนดีกว่านะฮะ บอกพอพอมีเวลานะวันนี้นะเดี๋ยวไปซิ่งเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ยังพอมีเวลานะเดี๋ยว อ่ะลงสนามสักหน่อยแล้วกันยังพอมีเวลาพอมีเวลานะ นี่ครับผม สนามแรกแบบแบบคลองเลยนะผมนะฮะไม่ใช่คลองห้านี่คลองคลองอะไรอ่ะคลองหน้าหมู่บ้านนะฮะ นี่ออกตัวไปเลยทุกคนอู้ แข่งใครอ่ะแข่งคนเดียวทุกคน <laughs> คันขาวสวนมา วิ่งได้เท่าไหร่เก้าสิบนะโอ้โหเคอรี่คันแรงเนี่ยวิ่งได้เก้าสิบนะ <laughs> เออ ทางตรงนี้แคบไปหน่อยทุกคนนะฮะ ตกคลองนี่ขึ้นยากเลยนะ เย้ย นั่นไงว่าแล้วเชียวโอ้ยตกคลองแล้วเรียบร้อยจะขึ้นยากเลยนะทุกคนนะฮะ งานงอกแล้วพี่เคอรี่ของเรานะงานงอกเลยนะฮะเออ โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยคนนะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ <laughs> ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ สวัสดีครับ